พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ พีน พรุ่งนี้ใส่ชุดสีอะไร หืม พรุ่งนี้ใส่ชุดสีอะไรจ๊ะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ
เอาแล้วแต่เราไปใส่ล่ะ
แล้วแต่งจะไปขุดกระปู
ไปน้ำ
ไปไม่ได้หรอก มันฮ้อนแดด หนูจะสู้แดดไหวเหรอ สู้ไหวเปล่า เงยหน้าหน่อย หนูตากแดดได้อยู่ป่ะ หืม เงยหน้าหน่อย น้องพีน หนูตากแดดได้อยู่ป่ะ อ่าตากแดดบ่ได้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วจ๊ะ ใส่ชุดสีอะไรจ๊ะพรุ่งนี้
ใส่ชุดสีแดง
ใส่สีแดง รับรอยมันบอก เขาบอกสีแดงสิจ๊ะ ทำไมต้องบอกว่าสีแรงอ่ะ
บางผู้บ่าว
<laughs>
บางผู้บ่าวบางผู้บ่าว
ไม่ค่อยแก่แดดเลยเนาะ ใช่ไหม
ว้าวเหมือนทอทัดเลยบังดูทอทัดสิ
เหม็นโทรทัศน์ได้ยังไง
มันนิ่มอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมอะไรนะ อย่าลืมกดอะไรนะ
กดกดติดตาม
กดไลค์
อย่าว่าลืมอย่าลืม
<laughs> อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บอกสิ แซ่บปะ แซ่บไหม บ๊ายบายก่อนเร็ว พี่หน่อยบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เงยหน้าเนี่ยเอาเงยหน้ามายิ้มหวานนะ